เรื่องเล่าตัดตอน พี เค จี สนับสนุนโดยร้านอาหารอีสานเดสกะ เรื่องที่น้องนุกจะเล่าในวันนี้นะคะ ใช้ชื่อเรื่องว่าวัดป่าอาถรรพ์ เรื่องราวเป็นยังไงเชิญเลยค่ะ
ค่ะ เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นในวัดป่าแห่งหนึ่งใน จังหวัดทางภาคตะวันออกนะคะ
ค่ะ
โดยทำเลของวัดป่าแห่งนี้นะคะ จะตั้งอยู่ บนสุสานร้างนะคะ สุสานร้างจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรพี่เอ๋ฮงฮงซุยเหรอหนูก็เรียกไม่ถูกสุสานจีนนะคะ
ค่ะ ฮวงซุยค่ะ
ค่ะ จะเป็นสุสานร้างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ วัดแห่งนี้เคยเป็นวัดร้างมาก่อน
ค่ะ
โดยที่ในยุคยุคหนึ่งนะคะ ที่พี่เขยนุกไปบวชเนี่ย
อืม
มีหลวงตาท่านหนึ่งท่าน จำพรรษาอยู่ที่นั่นนะคะ
อืม
หลวงตาท่านนี้ ตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่า แต่ว่าไม่ได้มรณภาพที่วัดนะคะ ท่านท่านป่วยด้วยโรคประจำตัว แล้วก็เสียที่โรงพยาบาล
ค่ะ อืม
เอ่อ ตอน ย้อนไปเรื่องนี้น่าจะประมาณ สิบปีได้ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นพี่เขยนุกก็ไปบวชที่วัดแห่งนี้นะคะ เอ่อ พอไปบวชอยู่เนี่ย วัดแห่งนี้ จะมี โบสถ์ที่ยังสร้างไม่เสร็จอะค่ะ
ค่ะ
เป็นเสาปูนตั้งอยู่ใหญ่ๆเลย
อืม
แล้วก็มีโรงครัว
อืม
แล้วก็มี ห้องพักสำหรับญาติโยม แต่ว่า ตอนนั้นให้พระพระบวชใหม่ไปนอน
ค่ะ
ซึ่งทางวัดก็จะมีพระเณรอยู่สามรูป
อืม
ก็จะมี พี่เขยนุก อ่า หลวงตา
อืม
แล้วก็หลานหลวงตาที่เป็นเณรน้อยอายุประมาณสิบขวบนะคะ
ค่ะ
คอยดูแลหลวงตาอยู่
ค่ะ
วันแรกที่พี่เขยนุกไปนอนเนี่ย หลวงตาก็บอกแค่ว่า ถ้าไม่ใช่หลวงตามาเรียก หรือว่าไม่ใช่เณรมาเรียก ห้ามขานรับใคร
อืม
แล้วก็บอกเวลาว่า อ่า กี่โมงนะ ทำวัดเช้าวัดเย็น นั่งสมาธิ แค่นั้น แล้วก็ไม่ได้บอกอะไรเพิ่ม
อืม
แต่พี่เขยนุกก็อยู่ได้นะคะ พอดีว่าเขาเป็นคนที่ ไม่ ไม่ค่อยกลัวอะไรอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
เป็นคนชอบนั่งสมาธิแต่ว่าไม่ได้สวดมนต์
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่ง พี่เขยก็สังเกตว่าในวัดนะคะมีศาลเล็กๆอยู่นะคะ
อืม
ซึ่งปกติวัดป่าเนี่ยเขาจะไม่มีศาลกันใช่ไหมคะ
ใช่ ส่วนใหญ่วัดแทบทุกวัดนะ ถ้าพี่เอ๋จำได้ จะไม่มีสร้างศาลอะไรแบบนี้ อืม
ใช่ นี่มีศาลอยู่นะคะ เป็นศาล เล็กๆ เป็นศาลไม้ ซึ่ง พี่เขยก็ไม่ได้ถามอะไรนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งหลวงตาท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ท่านธุดงค์มาใหม่ๆเนี่ยมาที่วัดเนี่ยใหม่ๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ท่านก็เห็นว่าวัดเนี่ยเป็นวัดร้าง
อืม
ท่านก็มา ปรากฏ อยู่ที่โรงครัว ผุๆแห่งหนึ่ง
อืม
ในวัด
อืม
ตอนนี้ท่านนั่งสมาธิอยู่เนี่ย ท่านเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในนิมิต
ค่ะ
เป็นผู้หญิงใส่สบายเฉียงสีโอรส
อืม
ถือจาน สังกะสีที่เป็นสีขาวแล้วก็ขอบน้ำเงินนะคะ
ค่ะ
จานสมัยก่อน
อา สังกะสีเคลือบ
ใส่ดอกไม้ธูปเทียนใช่ใส่ดอกไม้ธูปเทียนมา
โอ้ ค่ะ
แล้วก็คลานเข่าเข้ามาหาท่าน
อืม
ข้างหลังมีเด็กผู้ชายคลานเข่าตามมา
อืม
แล้วก็บอกท่านว่า นิมนต์หลวงพ่อ อยู่ที่นี่สร้างโบสถ์ให้เสร็จได้ไหมเจ้าคะ
อืม
ด้วยความที่ท่านเป็นพระท่านก็บอกว่าโอ้ยอาตมาไม่มีบารมีขนาดนั้นหรอกโยม
อืม
โบสถ์แต่หลังใหญ่หลังโตอาตมาจะเอาเงินจากไหนมาสร้าง
ค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่า เดี๋ยว ถ้าหลวงพ่อรับปากเดี๋ยวเรื่องเงิน ดิฉันและพวกพวกจัดการมาเอง
อืม อือฮึ
หลวงพ่อท่านก็เลยตอบแบบพระนะคะก็ตอบว่า อ่ะก็จะอยู่ให้เท่าที่อยู่ได้แล้วกันนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็กราบหลวงพ่อค่ะแล้วก็ถอยหลังกลับไป
ค่ะ อืม
หลวงพ่อท่านก็ลืมตาขึ้นมา พอลืมตาขึ้นมาปรากฏว่ามีจานสังกะสีใส่ดอกไม้ธูปเทียนวางอยู่ข้างหน้าท่านจริงๆค่ะ
โอ้ โอ้ ค่ะ
นี่คือครั้งแรกที่ท่านเจอกับ นุกขอเรียกว่าพี่สบายเฉียงนะคะ
ค่ะ อุ๊ย ตาย เออ
ซึ่งศาลเล็กๆที่เราเห็นในวัดก็คือศาลที่สร้างไว้ให้พี่สบายเฉียงนั่นแหละค่ะ
ค่ะ แล้วเขาก็สร้างเอาไว้จริง ๆ
ใช่ค่ะ
อา ค่ะ
หลังจากนั้นใช่ไหมคะที่พี่เขยของหนูไปบวชเนี่ย แกก็ มีหลาน
อืม
ชาย หลานชายก็จะคอยไปเยี่ยมหลวงลุง
ค่ะ
คอยไปดูแลนู่นนี่นั่นอะไรให้อย่างเงี้ยแต่หลานชายเนี่ยเป็นเด็กที่เห็นผี
อืม
สาเหตุที่เห็นผีได้เนี่ยเนื่องจากว่า สมัยอายุประมาณแปดขวบอะค่ะไปเล่นกับเพื่อน
ค่ะ
แล้วเพื่อนก็พาไปเล่นในวัด
อืม
กลุ่มเพื่อนเด็กผู้ชายมันขโมยนะคะ ก็พากันเอาขี้เถ้าจากเมรุเผาศพมาป้ายตาจะได้เห็นผี
โถ คิดยังไงลูกเอ๊ย เออ
แต่หลานชายเนี่ยไม่กล้า
อา
แต่ก็กลัวเดี๋ยวเข้ากลุ่มไม่ได้อะค่ะก็เลย
ค่ะ
ก้มโค้งก้มโค้งมองเมนไปมองเมนเผาศพ
อา
แต่ระหว่างที่ก้มโค้งมองเมนนะคะ อยู่ดีๆลมมันก็พัดออกมาจากเมนทั้งๆที่มันไม่ไม่น่าจะมีลมออกมาได้เพราะว่าเป็นเมนปิดน่ะนะคะ
อา ค่ะ
แล้วขี้เถ้า อ่าเผาผีเนี่ย
อา
ก็เข้ากระเด็นเข้าตาน้องอะค่ะ
โถ เวรกรรม อุตส่าห์เลี่ยงแล้วนะ เลี่ยงไม่ทา แต่ใช้ก้มโค้งดู เจอลมพัดขี้เถ้ามาโดนตาอีก
ค่ะ
เออ
ตั้งแต่นั้นมาน้องก็เลยกลายเป็นเด็กเห็นผีค่ะเดินกลับบ้านนี่เห็นเปรตสองข้างทางเลยค่ะ
อืม โอ๊ย ตาย อุ๊ย ค่ะ
น้องก็มาเยี่ยมพี่เขย ของนุกอะนะคะก็มาเยี่ยมหลวงลุง
อา อา
นี้น้องก็เห็นว่ามีผู้หญิงใส่ชุดสบายเฉียงเนี่ย
อา
คอยนั่ง มองหลวงลุงเนี่ยเดินจงกรมอยู่
ค่ะ
คอยไปเฝ้าหลวงลุงนั่งสมาธิทำโน่นทำนี่นั่งหมอบกราบนั่ง ไปตามที่ต่างๆในวัดอยู่พร้อมกับเด็กผู้ชาย
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของพี่สบายเฉียง
อืม
ส่วน เรื่องที่นุกมองว่าค่อนข้าง น่ากลัวเลยก็คือ หลังจากที่บวชไปได้สักพักหนึ่งอะค่ะก็
ค่ะ
มีพระอาคันตุกะมาจำพรรษา
อืม
แต่หลังจากพระอาคันตุกะไปแล้วเนี่ยสามเณรที่เป็นหลานของหลวงตาก็กลับบ้านเกิดที่ที่จังหวัดทางภาคตะวันออกไปด้วย
ค่ะ
ทีนี้ก็จะเหลือแค่ พี่เขยกับ หลวงตาอยู่จำวัดสององค์
อืม
สองสองรูปนะคะ
ค่ะ
อ่าพอดีว่ามี พระจากวัดบ้านนะคะ รูปหนึ่ง
ค่ะ
เป็นนักธุรกิจ ของจังหวัดนี้นะคะ
ค่ะ
พี่เขาเนี่ยชื่อพี่ทวีป
อา
หลวงพี่ทวีปเนี่ย สาเหตุที่บวชเนี่ยคือ ก่อนหน้าที่แกจะบวช
อืม
แกทำธุรกิจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
อืม
แล้วแกก็อยู่ตึก ของแกนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ตึกนั้นมีผีผู้หญิงอยู่
อืม
ก็ผีผู้หญิงคนเนี้ยอยากเอาแกไปอยู่ด้วย
ค่ะ
ส่วนตัวแกเองเนี่ยแกก็เริ่มรู้สึกว่าแกตกหลุมรักผีที่มาหาแกทุกวัน
อ้าว ๆ ๆ เออ
ทีนี้พอตกหลุมรักผีที่มาหาทุกวันเนี่ยแกก็เริ่มป่วย
ค่ะ
แกก็เลยรู้สึกว่าอยากตัดกรรมด้วยการบวชแกก็เลยตัดสินใจ บวชเป็นพระอยู่ที่วัดบ้านบวชให้ผี
ค่ะ
แล้วเห็นว่าวัดป่าแห่งเนี้ยสงบดีแกเคยมากราบหลวงตา
อืม
แกก็เลยมาจำพรรษาที่วัดป่าแห่งนี้
ค่ะ
หลวงพี่ทวีป ก็ เป็นพระที่เคร่งครัดรูปหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แต่แกก็จะเคร่งครัดในแบบฉบับที่บางอย่างข้อธรรมบางอย่างเนี่ยแต่ก็อาจจะไม่รู้บ้างเพราะว่าวัดป่ากับวัดบ้านเนี่ยปฏิบัติต่างกันค่อนข้างหลายข้อ
อืม ค่ะ
พี่เขยของนุกเนี่ยก็คอยบอกหลวงพี่ทวีปว่าต้องปฏิบัติอย่างนี้นะหลวงพี่อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ไปบอกไปแต่บางข้อหยุมหยิม
อืม อืม
ก็ไม่ได้บอกเพราะว่าคิดว่าพี่ของพี่ทวีปเนี่ยรู้อยู่แล้ว
ค่ะ
จนกระทั่งผ่านไปได้สักระยะหนึ่ง
อืม
พี่เขยนุกเนี่ยเห็นว่าหลวงพี่ทวีปเนี่ย ตาเขียวค้ำมาเลยเหมือนคนไม่ได้นอน
ค่ะ
สามวันเต็ม
อุ๊ย
ด้วยความที่สงสัย
อา
วันนั้นหลังจากที่ฉันฉันภัตตาหารกันเสร็จ
ค่ะ
พี่เขยนุกก็ถามหลวงพี่ทวีปว่าหลวงพี่ทวีป ท่านไม่ได้นอนหรือ
อืม
หลวงพี่ทวีปก็เลยบอกว่า ไม่ได้นอนเลยเด็กมันกวน
ค่ะ อืม
ก็เลยถามว่ากวนยังไง
อืม
หลวงพี่ก็เล่าให้ฟังว่า คืนแรกที่เข้าไปนอนเนี่ยต้องบอกก่อนว่ากุฏิที่พี่หลวงพี่ทวีปไปนอนเนี่ยสร้างไม่เสร็จนะคะ
ค่ะ
มีกำแพงด้านเดียวแล้วก็กดไปไปกลาง
ค่ะ
แล้วก็ นอนอยู่เนี่ย ท่านหลับตาอยู่ท่านเห็นเด็กผู้หญิงขณะที่หลับตา
อืม
เด็กผู้หญิงเนี่ย มาบอกว่า ขอกินด้วยหน่อย
ค่ะ
พอท่านลืมตาขึ้นมา
ค่ะ
ด้วยความกลัว ปรากฏว่าเห็นเด็กผู้หญิงนั่งอยู่ข้างๆที่เดิมอะค่ะแล้วพูดว่าขอกินด้วยหน่อย
อุ๊ย อุ๊ย เห็นจริง ๆ นั่งอยู่ข้าง ๆ ท่าน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอย่างนี้อยู่ทั้งคืนนะคะจนท่านไม่ได้นอน
อ๋อ ค่ะ
พอวันต่อมา เด็กผู้หญิงคนเดิมก็มาเหมือนเดิมเลยค่ะ
อืม
ขอกินด้วยหน่อย
อืม
ท่านก็ไม่รู้ว่ากินอะไรและท่านก็ไม่รู้ว่าท่านทำอะไรผิดทำไมต้องมากวนท่าน
ค่ะ
แต่เด็กผู้หญิงคนนั้นก็ยังตามกวนท่านจนท่านเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ค่ะ
ค่ะ
จนคืนที่สาม ท่านก็ นั่งสมาธิอยู่
อืม
เด็กผู้หญิงคนเดิมก็มาอีก ขอกินด้วยหน่อย
อา
แล้วก็เอาแขนนะแหย่เข้าไปในกดของท่าน
ค่ะ
แต่แล้วท่านก็จับแขนของเด็กเอาไว้
อืม
พอจับปุ๊บแขนเด็กก็หลุดติดมือท่านมาค่ะ
อุ๊ย อุ๊ยเวรกรรม ค่ะ
พอท่านลืมตาขึ้นมาแขนเด็กก็อยู่ในมือท่านค่ะ
อุ๊ย ตาย เฮ้ย
พอมองขึ้นไปบนกฎก็เห็นเด็กผู้ชายอะค่ะ
อุ๊ย
ค่อยๆโผล่หน้าออกมาจากกฎ แล้วก้มหัวลงมาก้มหัวลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกฎขาดมาหาท่านนะคะ
โอ๊ย ผีไม่กลัวพระเลย
ไม่กลัวเลยแล้วก็พูดแต่ว่าขอกินด้วยหน่อยขอกินด้วยหน่อยขอกินด้วยหน่อย
โอ๊ย อุ๊ย
จนท่าน อยู่แทบจะอยู่ไม่ได้อะค่ะก็นั่งสมาธิมีสมาธิบ้างไม่มีบ้างจนตีสามพระตีระฆังอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนกลางเนี่ยพอตอนเช้าเนี่ยที่ รับภัตตาหารเสร็จท่านก็เลยมาเล่าให้พี่เขยหนูฟัง
ค่ะ
พี่เขยหนูก็แปลกใจเพราะว่าปกติผีที่วัดเนี้ยไม่หลอกพระ
อืม
แปลว่าหลวงพี่ทวีปต้องทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้ พี่เขยนุกมาคิดว่า เด็กพูดว่าขอกินด้วยหน่อยแปลว่ามันต้องผิดเรื่องของกิน
เออ
พี่เขยก็เลยถามว่า หลังเที่ยงท่านได้รับประทานอะไรไหม
อืม
หลวงพี่ทวีปก็เลยบอกว่าท่านน่ะฉันนม
อา ก็ไม่ได้
พี่เขยบอก
ไม่ได้เคี้ยวนี่ นม
แต่ทางวัดป่าไม่ได้ค่ะไม่ใช่น้ำปานะ
อ๋อ อา เออ ลืมไป ค่ะ
ค่ะวัดป่าต้องเป็นน้ำใสๆเลยหรือน้ำผึ้งหรือน้ำหวานหรือน้ำที่น้ำผลไม้ที่ไม่มีกากค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือนมนมนี่มาจากสัตว์ด้วย
นมเนี่ยไม่ได้
เออ
ค่ะไม่ได้
ค่ะ โอ๊ยตาย
ต่อมา หลวงพี่ทวีปก็เล่าว่านมเนี่ย ลูกน้องท่านน่ะมาเอาแขวนไว้เอาแขวนไว้หน้ากุฏิ
อืม
แล้วท่านก็ เก็บไว้ในห้องเอาไว้ฉัน
อืม
ตอนเย็นๆผิดสองกระทงเลยค่ะ
โอ้โฮ
เพราะว่า
ค่ะ
รับคือฉันของที่ไม่ได้รับประเคนมาอีกหนึ่ง
ค่ะ
และอีกหนึ่งคือเก็บของที่มันข้ามวันคือเลยเที่ยงแล้วเนี่ยไว้กับตัว
ค่ะ
ผิดอีกรวมกันเป็นสามกระทง
ค่ะ โอ้โฮ
เด็กก็เลยมาหลอกค่ะ
อืม แล้วทำยังไงอะ พระทวีป ไหวไหม?
ไหวค่ะอยู่ต่อ
โอ้ อยู่ต่อด้วย เออ
ก็อยู่ต่อหลวงพี่ทวีปอยู่ต่อ
ค่ะ
ซึ่ง วัดแห่งนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีประสบการณ์แค่กับพระ
อืม
กับคนทั่วไปเนี่ย แม้ว่าทหารตำรวจ กล้าที่ไหนมานอนเนี่ยเป็นอันต้องเจอกันหมด
โอ้โฮ
แม้แต่ตัวนุกเองเนี่ยตอนกลางวันแสกๆก็เคยเจอมาแล้วค่ะ
เจอยังไงคะ?
วันนั้นนุกไปที่วัดแห่งนี้แหละค่ะ
ค่ะ
แล้วนุกเดินไปเข้าห้องน้ำ
อา
นุกก็ต้องผ่านอ่าเป็นเหมือนห้องห้องแถวเรียงเรียงห้องเล็กๆอะนะคะเป็นแถวแถวเรียงเรียงกันไป
อืม
นุกต้องผ่านตรงนั้นก่อนที่จะไปเจอห้องน้ำ
อืม
เห็นผู้หญิงคนนึงผมยาวอะนะคะ
ค่ะ
ยืนอยู่ที่ตรงห้องแถว
ค่ะ
เห็นด้วยตาเนื้อนะคะ
ค่ะ
พอเขาเห็นนุกเนี่ยเขาก็สะดุ้งตกใจว่านุกเห็นเขาได้ยังไง
อา ๆ
พอเขาสะดุ้งเสร็จเขาก็เดินเข้ากำแพงหายไปเลยค่ะ
อ้าว ดื้อ ๆ เสียอย่างงั้น
ใช่ค่ะกลางวันแสกๆเลย
อุ๊ย แล้ว แล้วนุก
ทีนี้
เออ ๆ ต่อค่ะ
นุกเนี่ยตอนนั้นช่วงนั้นเจอผีบ่อยค่ะก็เลยไม่ได้ตกใจมาก
อืม อืม
ก็เลยไปเล่าให้พี่เขยฟังว่าเราอะเห็นอย่างนี้นะพี่เขยก็เลยถามว่าเห็นตรงไหนและห้องไหนนุกก็เลยไปชี้ว่าตรงนี้ห้องที่เท่านี้
อืม ค่ะ
พี่เขยก็เลยว่าขนลุกเพราะว่าห้องเนี้ยพระบวชใหม่เขาห้ามนอนเนื่องจากบริเวณที่นุกเห็นน่ะเป็นบริเวณหัวนอน
อืม อะฮะ
ตรงนั้นน่ะถ้าพระบวชใหม่ๆอ่ะแล้วไปนอนอ่ะจะเห็นผู้หญิงอ่ะยืนอยู่บนหัวนอน
อืม
ตรงนั้นเลยค่ะ
ค่ะ หมายความว่าตรงสถานที่ตรงนั้น อ่า ขอโทษนะคะ หัวนอนพระเนี่ยหันไปทางทิศที่มีวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นมักปรากฏตัวขึ้นบ่อย
ใช่ค่ะ
ๆ เหรอ อ้าว แล้ว อ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่พระบวชใหม่ สามารถจำวัดในกุฏิที่เป็นห้องแถวเรียงได้ถูกไหม?
ได้ค่ะแต่ว่าก็ต้องปฏิบัติให้ดีอะค่ะ
อืม ค่ะ โอ้โฮ กลัวไหมอะน้องนุก
ซึ่ง
<chuckles>
ไม่กลัวค่ะแต่ว่าพี่ผีเขาตกใจเรานิดนึงค่ะ
อ้าว พี่ผีตกใจเรา แต่เราไม่ตกใจเขา เราก็แค่ เอ๊ะ เล็ก ๆ แต่ผีนี่ร้อง "อุ๊ย" เลย อุ๊ย เข้าดีกว่า
ใช่ค่ะ
เออ
แต่ว่าวัดแห่งนี้มีประวัตินะคะ
ค่ะ ยังไงคะ?
ก่อนที่จะเป็นวัดร้างเนี่ย
ค่ะ
เคยเป็นวัดดังมาก่อน
เคยเป็นวัดดังมาก่อน
ใช่ค่ะ
อุ๊ย เดี๋ยวนะ
หลวงพ่อที่
ถ้าเกิดว่าเราจะเล่าถึงประวัติ มันจะรู้ไหมคะว่าวัดไหน ถ้าเกิดเล่าพอสังเขปได้ไหม?
ที่รู้แต่ไม่รู้ค่ะ
โอเค จัดมา
ไม่รู้หลวงพ่อที่อ่าอยู่ที่วัดเนี้ยนะคะเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยท่านให้หวยแม่น
อืม
ชาวบ้านที่อยู่บนเขาท่านก็ก็นิยมในตัวท่านนะคะศรัทธาสูงมาก
ค่ะ
นี้ท่านก็มีนิมิตว่าข้างใต้เขาเนี่ยมีถ้ำแห่งหนึ่ง
อืม
ซึ่งในถ้ำเนี่ยมีสมบัติ
ค่ะ
ก็เลยบอกชาวบ้าน
อืม
ชาวบ้านเนี่ยเกิดความโลภโมโทสันนะคะ
อืม
ก็เลยเข้าไปในถ้ำแห่งนั้นแล้วก็ขนสมบัติออกมาขายค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้หลักฐานก็ยังมีอยู่นะคะเป็นพระพุทธรูปพระสังฆจายนะคะที่ขนออกมาจากถ้ำ
อ๋อ เหรอ
ก็ยังอยู่ใน ในโบสถ์
ค่ะ
ที่สร้างเอาไว้อยู่ทุกวันนี้นะคะนุกก็ไปไหว้มาอยู่
อ๋อ ค่ะ แล้วปัจจุบันวัดวัดนี้ได้บูรณะดี
พอหลังจาก
ดีแล้วหรือยังไง แบบเจริญแล้วหรือเปล่าคะ?
ตามที่พี่สบายเฉียงเนี่ยให้คำไว้เลยค่ะ ว่าท่านหลวงพ่ออยู่ก็จะช่วยสร้างโบสถ์จนเสร็จโบสถ์หลังใหญ่มากค่ะสาธุชนจากกรุงเทพก็แห่กันมาจากไหนก็แห่กันมาจนทุกวันนี้สร้างเสร็จค่ะแม้กระทั่งจากประเทศนอร์เวย์ก็ยังมาสร้างโบสถ์ที่นี่ค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม โอ๊ย สาธุบารมีค่ะ สาธุจริง ๆ โอ้โฮ
ใช่ค่ะ
อุ๊ย แต่
แต่ว่าพอไปเอาสมบัติออกจากถ้ำอะค่ะ
ค่ะ
ถ้ำแห่งนี้ก็ ปากถ้ำอะค่ะปิดถล่มออกมา
ปิด นั
ปิด่ปากถ้ำเอาไว้มีหินปิดปากถ้ำเอาไว้
นๆ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคนที่เข้าไปในถ้ำที่ไปเอาสมบัติเนี่ยก็ทยอยตายกันทีเรื่อยๆเรื่อยๆแม้กระทั่งท่านเจ้าอาวาสที่ให้หวยแม่นๆนะคะท่านก็มรณภาพ
ฮะ ค่ะ เดี๋ยวนะ ที่ทยอยเสียชีวิตนั่นน่ะ เนื่องมาจากอาเพศ อาถรรพ์จากการที่ไปเอาสมบัติในถ้ำหรือยังไง?
ใช่ค่ะจากการที่เอาสมบัติในถ้ำไปขายค่ะ
อ๋อ แล้วท่านเจ้าอาวาสอะคะ มีส่วนเกี่ยวข้องในการนำสมบัติไปขายหรือเปล่า หรือยังไงคะ?
อันนี้นุกก็ไม่ทราบดีนะคะแต่ว่าท่านอย่างน้อยท่านก็เป็นคนชี้แนะค่ะ
อืม อืม ค่ะ อ้าว แต่อย่าลืมสิว่า อ่า ท่านนิมิตไง นิมิตเห็นว่ามีถ้ำอยู่ตรงนี้ เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในถ้ำนั้นน่ะ เขาน่าจะเจาะจงให้ อ่า สิ่งนี้มา ให้พระสังกัจจายน์รูปนี้มา องค์นี้มากับวัดนี้ถูกไหมล่ะ?
ใช่ค่ะเขาน่าจะ
อืม
ให้เอามาสร้างประโยชน์ทางพระพุทธศาสนาค่ะแต่ชาวบ้านอาจจะใช้ในทางที่ผิดอะค่ะ
ค่ะ เออ เข้าใจได้เกี่ยวกับชาวบ้าน ชาวบ้านพอเข้าไปแล้วน่าจะเห็นสมบัติเยอะแยะมากมาย ของมีค่ามากมาย ก็เลยหาประโยชน์กับสมบัติเหล่านั้นที่อยู่ในถ้ำ แต่ทางเจ้าอาวาสท่านอาจจะเหมือนกับหมดวาระของท่านแล้วอะเนาะ หรือเปล่า?
ค่ะเรื่องนี้ก็ไม่มีใครทราบได้ค่ะแต่ว่าก็ยังมีคนเห็นเจ้าอาวาสวนเวียนอยู่ในวัดอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ท่านเจ้าอาวาสมรณภาพด้วยอาการเจ็บป่วยปกติหรือเปล่าคะ?
อันนี้นุกไม่ทันจริงๆค่ะ
เหรอคะ ชาวบ้านมีพูดถึงไหม เราก็ไม่ทราบเนาะ ข่าวลือไม่ถึงเราเนาะ
ไม่ ใช่ค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นมาก็กลายเป็นวัดร้างค่ะก่อนที่หลวงตาจะมาจำพรรษาอยู่ที่เนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ ณ ตอนนั้นถูกไหมคะ?
ใช่ค่ะ
แต่ปัจจุบันไม่ร้างแล้ว เจริญ
ปัจจุบันก็ร้างสลับกับไม่ร้างค่ะ
ยังไงอะ?
อ่าท่านเจ้าคณะอำเภอท่านก็บางทีท่านก็ให้พระไปจำพรรษาอยู่บ้างอะค่ะแต่ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่า
อ๋อ อยู่ไม่ได
ถ้าไม่ได้ปฏิบัติดีก็อยู่อาจจะอยู่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
้ อ๋อ เพราะฉะนั้นความหมายคำว่าร้างบ้างไม่ร้างบ้างก็แล้วแต่บางช่วงก็จะมีพระมาจำวัด แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เคร่งไม่ได้ถือศีลทาง ทางธรรมเท่าไหร่ก็จะอยู่กันไม่ได้ ขอโทษนะใช้คำว่าพระสงฆ์กระเจิงแบบนั้น แต่ที่แน่ๆเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
วัดนี้ วัดร้างแห่งนี้มีศาลเล็กๆปลูกอยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะศาลพี่สบายเฉียงค่ะ
ค่ะ พี่สบายเฉียง พร้อมกับเด็กที่คลานเข่าเข้ามาด้วย